วันนี้แม่น้องณดาจะพาไปตามหลักกิโล ให้โชคให้มาแล้วสองงวดซ้อน งวดนี้เป็นงวดที่สามไปดูกันว่าเพิ่นได้เลขตัวใดมาอีกเด้อจ้าเด้อเพิ่นถึกเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อพี่น้องงวดนี้เบิ่งว่ามีตัวใดที่ยังบ่ทันออก เดี๋ยวแม่น้องณดาจะพาไปรับชมเลยค่ะ
สิแม่นอยู่หม้องนี้บ่ถ้าบ่ผิด
เพิ่นเปลี่ยน
อัน
เพิ่นเปลี่ยนเลข
เออเพราะว่าป้ายนั้นเป็นป้ายเก่า
ป้ายป้ายที่เพิ่นเอาออกมันเป็นเลขหยังของแม่
หนึ่งสอง
เป็นเลขหนึ่งสอง
จ้า
แล้วโตทั้งๆมันเป็นเลขหยัง
เป็นเลขหกสามสามหกนี่แหละเนาะ
หกสาม
หกสามสี่ศูนย์หกสามแม่นบ่จ๊ะ
ใช่ครับ
สี่ศูนย์หกสาม
อ่า
แมน
กับข้างล่างเป็นหนึ่งสอง
อืม
ครับ
เอาเว่าอยู่นี่พ่อกับแม่ถือทั้งบนทั้งล่างที่สั
บ่บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อบน
บ่ได้ซื้อบน บ่ได้ซื้อหกสาม
อืม อ๋อซื้อตัวนึง
ได้แต่สองหนึ่ง
ครับ
จ้า
โอ
ซื้อแค่ห้าสิบบาทแค่นั้นแหละ
้ เราเสาไม้
<laughs>
<laughs> ถือเลขโดยที่ไม่ได้ฝันถูกกับเสากิโล แม่เราเสาไม้นี่เพิ่นมาเปลี่ยนให้มื้อใดภายในงวดนี้บ่
ให้งวดที่ออกสองหนึ่งหั่นแหละก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก่อนหวยออก
อืม
ก่อนหวยออกอาทิตย์หนึ่ง
งวดที่แล้วเนี่ย
อืม
อาทิตย์หนึ่ง
อืม
เพิ่นมาเปลี่ยน
อ๋อแม่ก็เลยซื้อน้ำเสาเก่า
บ่ซื้อน้ำเสาใหม่
ทำไมมันคือบ่มีสองหนึ่ง
เสาที่เพิ่นเอามานี่แหละ
มันเป็นกิโลที่สิบสองแต่
เออมันมัน
อ่
มันเป็นป้าย
ว่าจาก
า
แบบ
เพิ่นเอา
จ้ะ
ว่าเขาย้ายมาที่อื่น
มาผิด
จ้า
น่ะนะเอามาแ
จ้ะจ้ะ
เพิ่นเพิ่นนับจากไอ้
ล้วก็เปลี่ยน เพิ่นเปลี่ยนเลข
ปากทางสารแดงมานี่น่ะมันต้องหนึ่งกิโล
อื
อืม
มเพิ่นเอามาผิด
จ้า เพิ่นเอามาผิดเพิ่นก็เลยเอาเลขสองออกมันก็เลยเหลือหนึ่งกิโลเมตรมา
อืม
โอ้มันเลยมันเลยออกหนึ่งสองแต่ว่าความเป็นจริงข้างบนมันเป็นสี่ศูนย์หกสาม
จากอัน แม่นมัน จ้าเพิ่นก็มาเปลี่ยนอีกเพิ่น
เปลี่ยน
เป็น
ก็เปลี่ยน
เป็นหกแปด
เลขแปด
แปด
อืม
เอามันสิบ่ออกงวดนี้บ่แม่
อืม
บ่ฮู้อันนี้เห็นบ่มันก็เป็นเลข
เออ
ลองเด้อเด้อ
สามอยู่เห็นบ่
เนาะพ่อเนาะ
บ่แน่เด้บ่แน่
อืมบ่แน่เด้เนาะ
งวดว่าหันเข่าทั้งบนทั้งล่าง
เออ
เพราะว่ามันสิมานำแบบนี้เด้เลขแม่นบ่จ๊ะ
แมน แมน บ่แน่เด้งวดนี้อาจจะเป็นหกแปด
เออ แม่นจ้ะ
อันตอนนั้นมันอยู่ตรงหน้าบ้านมันนี่มันอันก็เลยว่ามันตรงหน้าบ้านโพดขอเพิ่นไปหั่นนะเพิ่นว่า
มันได้ย้ายให้
เพิ่นเลยย้ายให้
เขาทั้งบนทั้งล่าง
แม่นเพิ่นเพิ่นก็เลยย้ายให้
เลข
แต่ว่ามันก็
ถือว่าได้ฟันนะแม่เนาะ
บ่ได้ฝัน
ขนาด
แล้วงวดนี้สิซื้อบ่นี่ก็
ขนาดผมเห็นผมยังบ่ได้ซื้อ
บ่ซื้อบ่บ่
ข้าง
อ่า
ฝันเลย
บนไหม เออ มันออกข้างบนข้างล่างบ่ได้ซื้อหกสามสามหก
อืมเพิ่นออกมาแล้วโอ้ติเสียดายเด้ติ
ซื้อแต่หนึ่งสองสองหนึ่ง
อันผู้อันอันนั้นก็บอกอยู่เด้เจ้ามือหวยเพิ่นก็ว่าเอาคือบ่ซื้อแหน่หกสามสามหกแล้วบ่บ่เอาว่าซั่น
<laughs> จ้าจ้ะ เออ
แล้วงวดนี้
ดวงดวงเฮาได้ส่ำนั้นเนาะ
ซื้อสลากกินแบ่งไว้เป็นแม่นี่สี่ศูนย์หก
ครับ
อืมสี่ศูนย์หก
แปด
ยังบ่ได้ได้ซื้อค่ะ
แปด เลขงามอยู่ได้หกแปดนั่นวะ
ป้าเลขหนึ่งตัวนั้น
เอาคือคือคือรู้จักว่ามันอยู่นี่จ้าคือรู้จักว่า
เพิ่นว่า ผู้เพิ่นบอกมาว่าเขาเจ้าย้ายจากบ้านมาแล้วมันเข้าทั้งบนทั้งล่างไปถ่ายให้แน่นะเขาเจ้าบอกหนูมาถ่ายให้เบิ่ง
โอ
เอ
้
<laughs> หนูเลยว่าอยู่ไสน่ะสิไปอยู่คือหลักกิโลหยังคือมาค้ำมาคูนเขาทั้งบนทั้งล่างหนูว่าสิไปอยู่สิ
อ
เอาเพิ่นเพิ่
อืม
ไปอยู่
นเพิ่นก็รู้จักเนาะขนาดเนาะบ่รู้
อืมบ่แม่นเพิ่นผ่านมาแล้วเพิ่นเห็นบ่
อืม
มันต้องมีคนเว้านะแม่
ก็สิแม่นเพิ่นเพิ่นต้องมี
อันนี้มาจากทางไหน
บ้านยังล่ะ
บ้านนครเด้บ่
บ้านนาคอบอก
ก็ต้องเป็นคนคน
อ๋ออันอันพวกอัน
บอ
ข้าวหมดแก้ว
โอ้คำมันแก้วบ่อ๋อเป็น
คอย จ้ะ
YouTube แม่นเพิ่นเป็น
เอามือแก้ว
YouTube
อันนี้เพิ่นเพิ่นบ้านน้องแมงม่วงเพิ่น
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อสรุปว่างวดนี้สิตามอยู่มันพ่อพ่อเอาบ่
วันนี้ตาม
ว่าสิตามอยู่ดอกหก
ทุกตัวบ่
อืม
เอาล่ะเอาหนึ่งหนึ่งนี่สิเอาหยังใส่
แปดนี่สิตามอยู่แต่ว่าหนึ่งหนึ่งนี่ก็จักสิหยังเนาะหนึ่งนี่ก็สิไปใส่ใด
ว่าหันมันเป็นหนึ่งสองมันบ่บัดนี้เพิ่นแก้ให้เหลือหนึ่งตัวเดียว
แม่จ้ามันเป็นหนึ่งสองแม่เหลือหนึ่งตัวเดียว
งวดว่าหันเขาทั้งบนทั้งล่างข้างบนนี่งวดที่ผ่านมามันเป็นสี่ศูนย์หกสาม
แม่สี่ศูนย์หกสามนี่เพิ่นเลยเอาแปดมา
ข้างล่างมันเป็นหนึ่งสอง
จ้ะ
อืม
บัดงวดนี้เพิ่นแก้ป้ายใหม่แล้วเป็นสี่ศูนย์หกแปดข้างล่างเป็นหนึ่งตัวเดียวพ่อแม่พี่น้อง
แม่น จ้ะ
เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะหนึ่งตัวเดียวเอาหยังใส่
เอาหยังใส่เนาะ
แต่ว่าข้างบนน่ะก็ซื้อค่ะสิซื้อนี่ก็สิซื้อศูนย์หกแปดเนาะแม่นบ่แม่
สามตัว
บ่รู้จักคือกันค่ะ
ศูนย์หกแปดหรือสี่ศูนย์หก
อืม
ค่ะตัดสองตัวก็จะมีอยู่ในนี้มีสี่ศูนย์มีหกแปด มีศูนย์หก
อืมเพราะว่าหลักกิโลใหญ่อยู่นี่เด้ค่ะมันเป็นหลักกิโลอัน
ถาม ถามเจ้าของบ้านพ่อพ่อสิตัดจั่งใดคันพ่อสิซื้อเอาแบบให้มันถูกเนี่ยเอา
ก็สิตัด
งวดผ่านมาพ่อก็ยังถูกเนาะ ถามแม่บ้านเพิ่น
ตัดหกแปดนี่แหละที่ตัดอยู่ค่ะ
ก็หกแปดนี่แหละครับ
มักหกแปดมันบ่ค่ะอืม
มาหกแปด
เพราะว่าตอนมาซื้อนั่นอัน
เว้าคือกันเลยสองคน
อันนั้นอยู่อันอิหยังก็ไอ้ เจ้ามือเพิ่นว่าเอ้าคือบ่ซื้อหกสามแน่ก็เลยอุ๊ยเราบ่มักว่าซั่นก็เลยซื้อแต่หนึ่งสอง
บ่แน่เด้เพิ่นอาจสิมาให้โชคให้ลาภคืออยู่ สุรินทร์เนาะเสากิโล
เออเออหลักกิโลดังอยู่ที่
คันเอาหนูเว้าเว้าเว้าผ่านช่องเลยหนูสิเว้าตรงๆเลยคันถูกหนูสิเอาน้ำแดงมาให้
บ่ซื้อ จ้ะ
อืม
โอ้
อาจจะมีภูมินั่นแหละภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่พุ่นเพิ่น
โอ้แม่น
เออ
เลี้ยงน้ำแดงเด้ค่ะถูกเพิ่นซื้อน้ำแดงมาให้เพิ่นถูกเป็นสิบงวดก็อยู่เสากิโลได้ค่ะเฮ็ดให้คนรวยเนาะแป้งเนาะ
แม่น อืม ติ
แม่นจ้ะ
อยู่สุรินทร์
อันนี้บ่อยู่หลักกิโลอยู่นี่บ่เคยขอเพิ่นจักเที่ย
บ่แน่เด้คนเรา อืม
พอย้ายปุ๊บถูกเลยแม่นบ่พ่อ
บัดนี้ ย้ายแม่นย้ายปุ๊บถูกปุ๊บ
อืม
ตอนตอนเพิ่นตั้งอยู่นี่ก็บ่ถูกจักเที่ยที่ซื้อเพิ่นประจำ
ก็เห็นเห็นเลขหนึ่งสองที่เพิ่นเอามานั่นแหละ
แต่คิดมักเลยแม่นบ่จ้ะ
อ๋อเลยซื้อ
แม่นโตเบ้อเร่อ
อืม
ได้หลายปานใดพ่อ
เลยหนึ่งสองวางไว้เพิ่นก็เอา
อืม
ได้ห้าสิบบาท
อืม
อืม
ก็เออเท่านั้นแหละ
ถ้าถึงงวดนี้สิให้น้ำแดงเด้อ
บ่ค่อยว่าบ่ค่อยได้ขอหลักกิโลหั้นนะแต่ว่าเพิ่นตั้งอยู่หน้าบ้านนี่ซื้อประจำอยู่สองแปดสี่ศูนย์หนึ่งสี่จั่งซี้นะก็บ่ถูกจักเที่ย
เพราะว่าบ่ได้เบิ่งในข่าวบ่ ทางสุรินทร์ทางนั้นเขาเจ้าก็ถูกแต่เสากิโลเด้อค่ะ อืม
บ่เคยถูกพอเพิ่นย้ายมาปึ๊บจั่งซี้มาซื้อหม้องนี้พอดี
อืม
ก็เลยถูกแหมก็เลยซื้อหนึ่งสองมันเลยถูกซ้ำเอ้อมันเลยออกสองหนึ่ง
แปลกเลยเนาะ
อืม
ออกสองหนึ่งบัดสามหกบ่ซื้อแม่นบ่เห็นอยู่บ่ซื้อ
จ้ะ จ้ะสามหกบ่ซื้อบ่ซื้อเห็นบ่ซื้อ
เห็นอยู่แต่บ่ได้ซื้อ
เจ้ามือเพิ่นก็บอกอยู่เด้ว่าซื้อแล้วอันนี้ก็ว่าบ่มัก
เห็นอยู่แต่ว่า อืม
ก็เลยบ่ซื้อ
อืม
แต่ว่าอันตอนตอนเพิ่นตั้งหลักใหญ่อยู่นี่เนาะ
แปลกเนาะ ค่ะ
ซื้อซื้อหมดซุโตก็บ่เคยถูกจักเทื่อมาอยู่นี่ปีกว่ามาอยู่เรือนลูกสาวนี่บ่บ่ถูก
อืม
งวดเราบ่ซื้อเพิ่นก็ออกอยู่แต่งวดเราเราซื้อเพิ่นบ่ออก
จ้า
บัดนี้พอย้ายมาครั้งไอ้มาย้ายมาเทื่อเดียว ถูกซ้ำ
อืม
นี่นี่คนที่เข้าใจว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหยังนี่
อ้าวเพิ่นคิดว่าร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวมะละนี่นี่
อ๋อร้านร้านก๋วยเตี๋ยวนี่นะ
นี่ก็เจ้าสิอ่านนี่แหละ
มันบ่แม่น
ค่อยว่านะนี่
เรา
ป้าย
ก็เจ้าสิว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
ป้ายของบ้านหมู่บ้าน
<laughs> จ้ะ
งวดที่ผ่านมานี่เขาทั้งบน
คนแม่ปุ๊คุณอันนี้เนาะ
อืม
อันนี้
ทั้งล่างงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นสิเขียนว่าสี่ศูนย์หกสามข้างล่างเพิ่นสิเขียนเป็นหนึ่งสอง
จ้ะ อืม
แล้วเพิ่นมันก็เลยออกทั้งบนทั้งล่งวดนี้เพิ่นมาแก้ไขใหม่เป็น
แม่น
สี่ศูนย์หกแปด ข้างล่างเป็นหนึ่งตัวเดียวนะคะ
หนึ่งตัวเดียวค่ะ เพราะว่าจากนั้นมามันสิเป็นกิโลหนึ่ง
นะคะตัดเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี นะคะ
อ๋อเพิ่นเป็น
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เอฟซี
หนึ่งตัวเดียวก็
อยากให้นนทิยามาตามให้ก็มาตามแล้วนะคะ
พ่ออยากใส่หยัง
หนึ่งกิโลเมตรกับหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าบ่อ๋อพ่อเอาว่าหนึ่งกิโลเมตรพ่อวะ
มา
ครับ
อ่าหนึ่งเก้าเนาะพ่อเนาะ
แล้วว่าหนึ่งเก้า
อ่า
ครับ
คือบ่สิแม่นอยู่บ่สนะเนาะ
อ่า <laughs> อ่ามันก็เป็นได้เบิดเนาะจ้ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ
แล้วแม่นแม่น
หนึ่ง
อืม
อยู่แต่ว่าเฮาก็บ่รู้
เก้าหนึ่งศูนย์
อืม
เนาะ
อ๋อพอแล้วว่าคันซื้อหนึ่งนี่สิซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
อืม อืม
ครับ
ถ้าแถวบนนี่สิซื้อ
หกแปด
ศูนย์หกแปดหรือสี่หกแปดจังซี่เหรอคะ
อืม อืม ออกสามตรงตรงเด้อพอจะเอาน้ำแดงมาเลย
ครับ
แม่น้องระดาว่าสามตัวตรงๆอ้าวอ้าวฝากช่องหน่อยช่องอะไร
อืม <laughs> อัน ช่องแม่น้องณดาพาเพลินเด้อจ้ะ
นะคะฝากติดตามเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นเพิ่นตกงานเพิ่นก็เลยมาเป็นเพื่อน
บ่แม่นตกงานเฮ็ดงานบ่ได้
เพิ่นตกคันหน้า
<laughs> เฮ็ดงานบ่ได้
มาเลยมาเป็นเพื่อนกันมาทายทำนำกันนะคะพ่อกับแม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่อธิบาย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ครับ
นะคะ ให้โชคดีเด้อค่ะ
ค่ะ
จะได้
วันนี้ให้สามตัวแล้วพอเด้อ
จะได้ซื้อน้ำแดงมาไหว้ภูมินะแม่เนาะ
อืม
อ๋อเพิ่นอันนั้นอยู่ใต้
อืม อืม
เพิ่นก็ให้ความร่วม
อืม
มัน
มือดีดี
อืมอืม
บ่พอเพิ่นหมอหมอท่านว่าอันหลักกิโลนี่ออกหวยว่า
อธิบายดีดีค่ะ
มีสี่ศูนย์หกแปด
ซั่น นะ ก็นั่นแหละก็สองหนึ่งหนึ่งสอง
งวดที่ผ่านมาทั้งบนทั้งล่างนะแม่เสานี่นะ
อืม
ฮะทั้งบนทั้งหลังแล้วบ่
เสากิโล แม่ถือบ่
บ่ยายบ่ได้
แม่บ่ซื้อ
โอ
ซื้อ
เออ้
เอาเพิ่นฝันบอก
แสดงว่าเห็นอยู่บ่ได้ซื้อ
บ่เพิ่นเพิ่นบอกมา
อืม
งวดนี้ก็ขอให้พ่อกับแม่โชคดีถูกทั้ง
อืม อืม
เพิ่นบอกว่าหลักนี้บ่ถูกมันซื้อหลัก
สามตัวสองตัวเด้อค่ะที่มาแบ่ง
ครับ
นี้
อืม
ปันนะคะ
แต่ว่าหลักนี้เคยออกสี่ตัวก็สี่ตัว เออมันเพิ่นเคยออกอยู่แต่ว่ายามเฮาซื้อมันบ่ถูกบัดนี้พอย้ายมาปึ๊บ
อืมพอใหญ่ผัดพอพอใหญ่มาแล้วผัดเข่าเลยเนาะ
บัดนี้บ้านนกพ่อเพิ่นว่า
ตัดเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จ้ะ
เอฟ ซี นะคะแต่คนมีดวงซื้อจังใดก็ถูกนะคะ
อืม
อันนี้พ่อพ่อมาตั้งอยู่นี่ก็คือครั้งแรกไงแต่ว่าซื้ออยู่นี่อ้อมเสาอ้อมไปอ้อมมาเป็นกี่
อืม
อืม
หลักกิโลใหญ่เก่าเนาะ
จ้า
เพิ่นบ่ถือ
บ่ซื้อแต่ว่ายามเฮาบ่ซื้อมันออกไหมจ้ะ
เออยามเฮาบ่
เออ
อ๋อ
ซื้อเพิ่นออก
ยามเราบ่ซื้อมันออก
ต้องฝันเกี่ยวแล้วนี่เนาะ
มันก็มีสองแปด
บ่บ่ได้ฝันเลย
ค่ะ
มีสี่หนึ่ง
แล้วก็
เออมีหนึ่งสี่มีสี่สี่ศูนย์
หนึ่งสี่แล้วก็สี่ศูนย์ส่ำนี้แหละจ้ะ
อื ม
อืม
เออจากนี่ไปไปกาฬสินธุ์สี่สิบโล
เพิ่นเพิ่นไก่ถือแล้วว่าตะกี้หลักกิโลอยู่นั่น
ใช่ไหม
อยู่นั่น
อีนี่ว่าง่ายมานี่ก็ง่ายให้ดีๆเพิ่นก็ได้เฮ็ดดีๆ
จากจากนี่ไปห้วยเม็ก
เออ
สิบสี่โล
ย้ายปุ๊บถูกปั๊บเลยแม่
จ้ะจ้ะ
เออง่าย
อ๋อใหญ่ปุ๊บ
พ่อย้าย
ถือปั๊บเออ
ถึกปั๊บโอ้ยมันแสดงว่านี่แหละ
แม่น ตั้งแต่ซื้อหลักเก่านี่บ่ถูกมาอยู่
บ่ถือจักเทื่อ
เออ
นี่ปี
โอ้
จ้ะ
นึงแล้วซื้อหมุนไปหมุนมา
เพิ่นอยากอยู่นี่
เพิ่นอยากอยู่นี่
บ่ถูก
สิแม่นอยู่ว่าเอามานี่นี่
มันอยากอยู่นี่
เพิ่นอยากอยู่นี่เพิ่นเลยให้
เออ
มานี่
เออแม่นเพิ่นเลย
ถูก
ซื้อซื้อเอาหน่อยๆนี่
สงสัย เลยว่าอันหัวหน้า
<laughs>
ซื้อเอาน้อยๆ
เพิ่นมาเฮ็ดทางเนาะเลยว่าหัวหน้าอันย้ายได้บ่เพิ่นว่าย้ายได้อยู่ครับเดี๋ยวไปถามหัวหน้าข้างในก่อนเด้อว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้พอเพิ่นถามหัวหน้าข้างในปุ๊บมาเพิ่นก็มาย้ายให้เลย
อื
มาย้ายเลยใช่เลยก็เลยเห็นเลขหนึ่งสองเพิ่นเอาไปวางไว้หั่นแหละ
ม อืม
เพิ่นเอาไปเชื่อมติดเสาให้นะเพิ่นเลยใส่ไฟก็เลยเห็นหนึ่งสองแล้วก็หกสาม
จ้าจ้าจ้า หกสามบัดบ่ซื้อพาดเสากิโลให้โชคทั้งบนทั้งล่าง
แม่นบ่ซื้อเจ้ามือบอกซื้ออยู่ เจ้ามือบอกซื้ออยู่บ่ซื้อ
อืมงวดนี้สิสิบ่ได้ สลากกินแบ่งอยู่บ่แม่
จักยังว่าบ่ทันได้ซื้ออยู่จ้ะ
เพิ่นมาขายไป บ่
ซื้อตัวนี้ที่
นี่แล้ว
แม่น
เอาผลเปลี่ยนอะไรเนาะเนี่ย
งวดว่า
แม่น
สี่ศูนย์หกแปดนะ
หันมันเป็นสี่ศูนย์หกสามข้างล่างมันเป็นหนึ่งสองบัดนี้
หนึ่งสอง
จักรละเลขแม่คือบ่เห็น
ป้า
ป้า
ตาบ่ดีแล้วลูกตาบ่ดีแล้วก็แล้วมึงถือตัวระวังหัน
ถือตัวนี้
ถือตัวข้างล่าง
ที่
สองอยู่นี่ อันนี้ก็หก
เออ
แต่แต่เพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดบนเฮ็ดล่างให้อย่างดีเนาะ
สาม บัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยเอาแปด
เออ
แม่นเพิ่นให้บุญให้ลาภ
มาใส่
แม่นแม่นบ่ดีเลยจ้ะนะ
พอดี
ตั้งแต่อยู่นี่ข่อยซื้อจั่งใดก็บ่ถูก
อืม
ย้ายมานี่ครั้งแรก
พัดหมุนเนาะพัดหมุนหนีเนาะ
อืม
สังเกตดีๆมันสิเป็นเลขสามได้นี่เพิ่นเพิ่น
ก็
อืม
เพิ่นมาต่อ
จ้าเพิ่นมาแปะเอาแปดใส่นี่เด้เลขสามนี่แม่ค่ะ
อ่า อ่า
นี่แม่นี่แม่
อืม
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นสิลบออก
สีดำ เพิ่นลบออก
อ๋อมันเป็นสติกเกอร์ติดซื่อๆอ๋อเพิ่นดึงออก
จ้าเพิ่นเป็นสติกเกอร์ติดอันนี้เพิ่นเลยเอาเลขอันนี้มาใส่ซื่อๆที่แรกนี่เด้วงกลมน้อยๆนี่เด้สาม
งวดนี้เด้อพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เอ
ขอบคุณพ่อกับแม่ที่เอ่อเสียสละมายืนคุยนำอธิบาย
เออไป
จ้าบ่เป็นหยังจ้าอธิบายค่ะเพราะว่า
เรื่องตัวเลขเสากิโลนะคะงวดนี้ให้ถูก
อืมขอให้
นี่ก็บ่
สามตัว
เฮงๆเด้
รู้จักนะ
ตรงๆเด้อ
องวดนี้
สามตัวตรงๆซื้อตัวแล้วบอกเมนู
สามตรงตรงนี่แหละ
อ๋อ
นั่นแหละ
คิดว่าคิดว่า
เสียพ่อแล้วกับเบอร์สิบสอง
อืม
หยอกเพิ่นเล่น
โอ้
เอาตัวเก่าติ
เอาให้โชคให้มาให้ถือสามโตให้ได้เลี้ยง
จ้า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 ขอบคุณ
ครับ
น้ำแดง
ค่ะ
ขอบคุณ
เด้อค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะจะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ไปตัวกัน